สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย นี่คือจุดกำเนิดราชาอสูรยักษ์ที่เป็นตำนานก็อตซิลล่าที่ดีที่สุดในโลก ทำให้พี่ก็อตโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ กับก็อตซิลล่า หนึ่งเก้าห้าสี่ กำเนิดราชาอสูรยักษ์ เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ที่ใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกทิศใต้ เรือขนส่งสินค้าโดนบางอย่างโจมตีจากใต้น้ำจนเรือพังยับ โดยทางภาครัฐได้รับสัญญาณ เอส โอ เอส และทำการส่งเรือกู้ภัยไปช่วย แต่เรือกู้ภัยก็โดนถล่มจนเละ ไม่ต่างจากเรือลำแรก ลูกเรือสามคนนี้รอดตายมาได้ พวกเขาลอยคอมาถึงชายฝั่งโอโตชิมะและได้เรือประมงช่วยไว้ ลูกเรือทั้งสามบอกว่าจู่ๆก็เกิดระเบิดจากใต้น้ำรุนแรงในระดับที่ทำให้เรือแหลกเป็นชิ้นๆ ไม่กี่นาทีต่อมาทางภาครัฐได้รับแจ้งว่าเรือประมงที่โอโตชิมะก็โดนบางอย่างจู่โจมจากใต้น้ำและมีชะตากรรมไม่ต่างจากเรือสองลำก่อนหน้านี้ ข่าวเรือล่มอย่างลึกลับสร้างความตื่นกลัวให้ชาวบ้าน ต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือล่ม ชายคนนี้เป็นอีกคนที่รอดชีวิตมาได้ เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า สิ่งที่ทำลายเรือจนพังยับเป็นอสูรยักษ์ที่แหวกว่ายอยู่ใต้น้ำ มีตำนานบอกเล่าเกี่ยวกับอสูรตนนี้ มันคือก็อตซิลล่า และสิ่งที่ชาวบ้านพอจะทำได้ คือจัดพิธีบวงสรวงเพื่อแก้เคล็ดตามความเชื่อ แต่แล้วในคืนเดียวกันนั้น ฝนก็ตกลงมาหนักมาก สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่พายุ แต่เป็นสิ่งที่มากับพายุ สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์เคลื่อนตัวอยู่ในความมืด มันถล่มหมู่บ้าน ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า วันต่อมาทางภาครัฐส่งทีมสำรวจและทีมกู้ภัยมาที่หมู่บ้าน พวกเขาพบสารกัมมันตรังสีกระจายอยู่ทั่วหมู่บ้าน แถมยังพบรอยเท้าขนาดใหญ่ยักษ์ มันชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่ถล่มหมู่บ้านเมื่อคืนนี้ไม่ใช่พายุแน่ๆ พวกเขายังพบไทรโลไบต์สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ควรจะสูญพันธุ์ไปเมื่อสองล้านปีก่อน แต่กลับพบมันอยู่ในรอยเท้าสัตว์ยักษ์ ทันใดนั้นเสียงระฆังเตือนภัยก็ดังขึ้น ชาวบ้านคิดว่าจะต้องเป็นก็อตซิลล่าแน่ๆ ทุกคนหยิบจอบหยิบไม้ใช้เป็นอาวุธกะจะช่วยกันกำจัดก็อตซิลล่า แต่แล้วชาวบ้านก็ต้องชะงักเมื่อเห็นก็อตซิลล่ามันมีขนาดใหญ่ยักษ์ ต่อให้มีปืนก็คงยิงมันไม่เข้า ทุกคนต่างหวาดกลัว บางคนวิ่งหนี บางคนก็หาที่ซ่อน โชคดีที่ก็อตเดินลงทะเลไปแล้ว มันคงมาพร้อมพายุเมื่อคืนนี้ โดยด็อกเตอร์ยามาเนะนักดึกดำบรรพ์วิทยาถ่ายภาพก็อตซิลล่าไว้ได้ ด็อกเตอร์สันนิษฐานว่าก็อตซิลล่าคงจำศีลอยู่ในถ้ำใต้ทะเลลึก การทดลองยิงระเบิดนิวเคลียร์ของทางกองทัพคงไปทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยของก็อตปลุกให้มันตื่นและออกอาละวาด หลักฐานก็คือดินที่เก็บมาจากรอยเท้าก็อตมีสารกัมมันตรังสีจากระเบิดนิวเคลียร์ปนเปื้อน ก่อนหน้านี้มันอาจเป็นแค่สัตว์ดึกดำบรรพ์ตามธรรมชาติ แต่เมื่อได้รับกัมมันตรังสีจากนิวเคลียร์เข้าไปเป็นจำนวนมาก อาจเป็นเหตุผลที่มันกลายพันธุ์และกลายเป็นอสูรยักษ์ที่อันตรายมาก เวลาต่อมาทัพเรือสั่งการเรือรบให้ทิ้งระเบิดโจมตีที่น่านน้ำโอโตชิมะในตำแหน่งที่เคยมีการพบเห็นก็อตซิลล่า ระเบิดมีพลังทำลายล้างสูงมาก อาจจะกำจัดก็อตได้ แต่ก็ยังมีคนพบเห็นก็อตซิลล่า นั่นแปลว่าระเบิดทำอะไรมันไม่ได้ โดยสำนักข่าวสืบรู้มาว่าด็อกเตอร์เซริซาวะที่เป็นลูกเลี้ยงของด็อกเตอร์ยามาเนะกำลังทำการทดลองคิดค้นอาวุธชีวภาพที่อาจจะกำจัดก็อตได้ แต่เซริซาวะก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำการทดลองอะไรทั้งนั้น เรื่องอาวุธชีวภาพที่ได้ยินมานั้นไม่จริงเลยสักนิด และเขาไม่มีอะไรจะช่วย แต่เมื่อนักข่าวกลับไปแล้ว เซริซาวะตัดสินใจบอกเอมิโกะน้องสาวของเขา ถึงสิ่งที่เขากำลังวิจัยอยู่ในตอนนี้ มันคืออาวุธที่อันตรายและน่ากลัว จนเอมิโกะไม่สามารถทนมองได้ และเซริซาวะขอให้เอมิโกะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เวลาต่อมาในคืนเดียวกันนั้น เสียงไซเรนเตือนภัยก็ดังขึ้น ก็อตซิลล่าบุกอีกแล้ว กองทัพกลัดกระสุนยิงถล่มก็อตในขณะเดียวกันก็เร่งอพยพคนออกจากพื้นที่ ก็อตซิลล่าขึ้นฝั่งที่อ่าวโตเกียว มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ผู้คนต่างวิ่งหนีกันไปคนละทิศ รถไฟพุ่งชนขาก็อต ก็อตคงคิดว่ามันถูกโจมตี มันจึงงับและเหวี่ยงรถไฟจนพังยับ มันกระชากสะพานจนขาดสะบั้น ตวัดหางฟาดทุกสิ่งทุกอย่างจนพังเละ ก่อนที่มันจะเดินลงทะเลไปแล้ว ในเมื่อระเบิดทำอะไรก็อตไม่ได้ กองทัพจึงเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้า โดยสั่งการให้ขึงเสาไฟฟ้าแรงสูงทุกๆ ห้าสิบ เมตร ล้อมรอบชายหาดไว้ เสาไฟพวกนี้จ่ายไฟสูงสุดที่ ห้าหมื่น โวลต์ เพื่อใช้ช็อตก็อตซิลล่ากองทัพสั่งอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่ เตรียมยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่มีเพื่อรอถล่มก็อตซิลล่า และก็เป็นไปอย่างที่คิด ก็อตซิลล่าปรากฏตัวอีกครั้ง มันตรงเข้าหาเสาไฟฟ้าที่กองทัพเตรียมไว้ ก่อนจะถล่มเสาไฟจนพังยับ กระแสไฟ ห้าหมื่น โวลต์ ไม่ขนาผิวก็อตเลยสักนิด ทางกองทัพไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องกระหน่ำยิงต่อไปเท่านั้น แต่ก็ทำอะไรก็อตไม่ได้ ก็อตซิลล่าสวนกลับมันปล่อยพลังความร้อนโจมตีเสาไฟจนละลาย ก่อนจะชาร์จพลังจากแผ่นหลัง และปล่อย Atomic Breath ถล่มบ้านเมืองจนพังยับ ก็อตบุกมาถึงใจกลางเมืองแล้ว มันยังคงทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า กองทัพยังคงกระหน่ำยิงต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้ แต่ก็อตสวนกลับด้วย Atomic Breath จนกองทัพหนีกันไปคนละทิศ ทั้งเมืองกลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว ก็อตซิลล่าไม่ต่างจากภัยธรรมชาติ เป็นภัยพิบัติที่มนุษย์ไม่อาจหลีกเลี่ยง ต้องทำใจยอมรับและหนีเอาตัวรอด ก็อตยังคงเดินหน้าทำลายล้างอย่างบ้าคลั่ง มันตวัดหางฟาดตึกจนพังยับ ไม่มีอะไรหยุดมันได้ เหล่านักข่าวยังคงทำหน้าที่รายงานข่าวจนวินาทีสุดท้าย แสงแฟลชจากกล้องถ่ายภาพทำให้ก็อตโกรธมาก ก็อตจึงทำลายเสาสื่อสาร และส่งเหล่านักข่าวให้ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง ก่อนที่ก็อตจะกลับลงทะเลไปอีกครั้ง แต่แล้วทันใดนั้นทัพอากาศก็มาถึงและกระหน่ำยิง missile ถล่มก็อตแต่ก็อตซิลล่าก็ไม่สนใจเลยสักนิด มันเดินลงทะเลไปแล้วก็อตอาละวาดครั้งนี้ทำให้เกิดการสูญเสียเยอะมาก เอมิโกะไม่อาจทำใจยอมรับได้ ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ ที่ดรเซริซาวะทำการทดลองคิดค้นอาวุธชีวภาพที่อาจจะกำจัดก็อตได้ เจ้าสิ่งนี้คือ Oxygen Destroyer พวกเอมิโกะเดินทางไปขอร้องให้เซริซาวะช่วย ในตอนแรกเซริซาวะไม่ยอมช่วย เขากลัวว่าทางกองทัพจะนำสิ่งที่เขาคิดค้นไปใช้เป็นอาวุธในอนาคต แต่เมื่อเขาเห็นภาพความสูญเสียความเจ็บปวดของชาวบ้าน เขาจึงตกลงที่จะช่วย เซริซาวะเผาบันทึกทั้งหมดเกี่ยวกับ Oxygen Destroyer ทิ้ง เพื่อไม่ให้ใครนำไปใช้ในทางที่ผิดได้ มีแต่เขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้วิธีใช้ Oxygen Destroyer นั้นจะทำลายออกซิเจนในน้ำทำให้สัตว์น้ำที่อยู่ในรัศมีตายเรียบ พวกเขาใช้เครื่องตรวจจับกัมมันตรังสีเพื่อหาก็อตซิลล่า และในที่สุดก็พบวากาตะกับเซริซาวะดำน้ำลงไปในทะเลลึก เจ้าก็อตซิลล่ากำลังนอนพัก พวกเซริซาวะทำการว่ายน้ำเข้าประชิด ก็อตซิลล่ารู้ตัวมันตรงเข้าหาทั้งคู่ แต่ก็สายไปแล้ว เซริซาวะเปิดการทำงาน Oxygen Destroyer วากาตะโดนดึงขึ้นไปบนเรือแล้ว แต่เซริซาวะเขาตัดเชือกทิ้ง เพราะเขากะที่จะตายไปพร้อมกับความลับของ Oxygen Destroyer เพื่อไม่ให้ใครใช้มันเป็นอาวุธในอนาคต มันได้ผลออกซิเจนที่อยู่ในรัศมีถูกทำลาย ก็อตซิลล่ารวมถึงสัตว์น้ำทุกชนิดตาย และกลายสภาพเป็นของเหลว แม้ครั้งนี้มนุษย์จะชนะ แต่ด็อกเตอร์ยามาเนะรู้ดีว่าหากมนุษย์ยังทำการทดลองระเบิดขีปนาวุธต่อไปอย่างนี้ จะต้องมีก็อตซิลล่าถือกำเนิดขึ้นอีกในอนาคต ก็จบกันไปแล้วครับกับก็อตซิลล่า หนึ่งเก้าห้าสี่ กำเนิดราชาอสูรยักษ์หนังภาคแรก และเป็นภาคที่ดีที่สุดตลอดกาล เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย